ครับวันนี้ผมจะเอาไขปลาวาฬขัด นะครับฝาครอบวาล์วครับกับดุมครับ นี่ครับเดี๋ยวนี่ครับดูสภาพ ก่อนขัดนะครับเดี๋ยวจะให้มาดูสภาพหลังขัดอีกทีหนึ่งนะครับ ติดตามดูเลยนะครับ นี่นะครับคือฝาครอบวาล์วที่ผมขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้เงากว่านี้ก็เอา น้ำยาวีนอนนะครับขัด จะได้เงาขึ้นนะครับ พักเท้าหลังนะครับด้วยไขปลาวาฬนี่ครับ นี่ครับใบขัดผมก็คือใบนี้นะครับผม นี่ก็ผมก็แต่งเอานะครับดัดแปลงเอาน็อตมาใส่ครับ เดี๋ยว ขัดเสร็จเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับนี่ครับ นี่ผมก็ขัดไปครึ่งหนึ่งแล้วครับแต่ยังไม่เงาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะขัดต่อครับ ขัดเสร็จแล้วค่อยมาดูกันครับ นี่นะครับพอขัด จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ถอดออกมาขัดดีๆนะครับผมแค่ขัดให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ครับ ก็เงาขึ้นนิดนึงครับ